Now let's go to see my PowerPoint. Okay. Everybody open your book on page fifteen เปิดที่หน้าที่ สิบห้า นะคะ เปิดหน้า สิบห้า วันนี้เราจะขึ้น unit ใหม่นะ เปิดหน้า สิบห้า ไว้รอนะคะ โอเค this is unit two โอเค ก็หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูนะคะ จะเปิดเสียงให้ฟังด้วยนะคะ ขออนุญาตแชร์ใหม่ โอเค เด็กๆเห็นหน้าที่เป็น PowerPoint ของนักเรียนหรือยังคะ
เห็นค่ะ
I always help monk at the temple ขึ้นอันนี้ไหม unit สองไหมคะ
ขึ้นค่ะ ขึ้นค่ะ
โอเคนะคะ Let's see. This is unit two. This unit name is I always help monk at the temple. You will learn about activities, adverb of frequency, and phonic sound. Okay, the first question is where where's the girl? Third, second is what's she doing นะคะ ให้นักเรียนลองตอบคำถามคุณครูดูนะคะ Where's the girl? นักเรียนคิดว่าเขาอยู่ที่ไหนคะ ผู้หญิงคนนี้ลองตอบดูสิคะ ดูในรูปภาพ
วัดวัด
อ่าอยู่ที่วัดนะคะ
วัดค่ะ
Where's she doing? คิดว่าเขากำลังทำอะไรอยู่คะ
ตักบาตร
อ่า น่าจะตักบาตรหรือบริจาคเงินใช่ไหมคะ ทีนี้เรามาดูเนื้อเรื่องที่เราจะเรียนนะคะ Open your book on page fifteen. Okay. Look at the picture, the word. Okay. This is activities. นี่ก็คือกิจวัตรประจำวันนะคะ ในการทำในที่ต่างๆนะคะ ตรงตัวหนังสือข้างบนสีส้มเนาะก็จะเป็น with family ก็คือปฏิบัติกับครอบครัวนะคะ for other ก็คือปฏิบัติกับผู้อื่นนะคะอ่าเด็กๆดูข้างบนนี้เนาะ with
With family.
อ่า with family ก็คือกับครอบครัว ต่อไป
For others.
for others ก็คือกับคนอื่นนะคะ เด็กๆได้ยินเสียงเนาะ เมื่อกี้ได้ยินไหมคะ
With family.
ได้ยินค่ะ
โอเค เราจะมาเริ่มเรียนคำศัพท์เหล่านี้กันเลยนะคะ
Do origami. Do origami.
อ่า ได้ยินไหมคะ ได้ยินนะคะ
Do origami.
Do origami do origami นะคะ ก็คือความหมายก็คือพับกระดาษนะคะ พับกระดาษ กระดาษนี้จะเป็นกระดาษญี่ปุ่นนะคะ เป็นนกกระดาษญี่ปุ่นนะคะ Do origami นะคะ
Do origami.
ต่อไป
Do gardening. Do gardening.
Do garden do gardening นะคะ ก็คือทำสวนนั่นเองนะคะทำสวน เด็กๆเขียนภาษาไทยไปด้วยนะคะ คุณครูสังเกตเห็นสุพิศรา สุธินีเนาะ แล้วก็มีคนอื่นอีกนะคะ ดีมากเลย ต่อไปนะคะ
Help librarians. Help librarians.
Help librarians help librarians นะคะ ก็คือช่วยนะคะ ช่วยบรรณารักษ์นะคะ ช่วยบรรณารักษ์ในการจัดเรียงหนังสือในห้องสมุดเนาะ Help librarians help librarians นะคะ ต่อไปค่ะ
Go camping.
Go camping go camping นะคะ ก็คือไปตั้งแคมป์นั่นเองนะคะ ไปตั้งแคมป์ ต่อไป
Have a picnic. Have a picnic.
Have a picnic have a picnic นะคะนิรัชชาปิดกล้อง เออ ปิดไมค์ด้วยนะคะ ปิดไมค์ sorry ปิดไมค์ด้วย โอเค Have a picnic have a picnic นะคะ ก็คือไปปิกนิกนะคะ ต่อไปค่ะ คำต่อไปนะคะ
Help monks. Help monks.
Help monks help monks นะคะ ก็คือช่วยช่วยพระสงฆ์นะคะ ช่วยเหลือพระสงฆ์นะคะ โอเค ทีนี้คุณครูจะให้เด็กๆนะคะ อ่านอีกหนึ่งรอบนะคะ ก่อนที่คุณครูจะเข้าสู่อ่า homeroom เนาะอ่า ทีนี้เรามาฟังกันก่อน คำแรกนะคะ Everybody listen the word and repeat after this sound. Okay.
Do origami.
Do origami.
Very good. Next.
Do gardening. Do gardening.
อ่านว่าอะไรคะ
Do gardening.
Do garden.
โอเค ต่อไปค่ะ
Help librarians.
Help library.
Go camping.
Go camping.
Go camping.
ต่อไปค่ะ
Have a picnic.
Have a
Have a Opinion.
picnic.
Help monks.
Help
One.
โอเคนะคะ ทีนี้เรามาอ่านไปช้าๆ เป็นสำเนียงกับคุณครูเนาะ อ่า do origami.
Do origami.
มีการ
Very good. ต่อไปนะคะ Do gardening.
Do gardening.
Do
Gardening.
Garden.
Gardening.
Very good. ต่อไป help librarians.
Help
Librarian.
Help librarians.
Help
Go camping.
Go
Camping.
Have a picnic.
Have
a picnic.
Help monks.
Help
โอเคนะคะ เราจะถึงหน้าตรงนี้ไว้ก่อนนะคะ ให้เด็กๆนะคะ กลับบ้านนะคะ ไปฝึกอ่านอันนี้กันดีๆนะคะ ไปฝึกอ่านอีกรอบนึงนะคะ เราจะมาเรียนในคาบต่อไปนะคะ